สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดรอยพระพุทธบาทภูสิงห์นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมด้านหลังของผมนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับเป็นทิวทัศน์ ที่สวยงามทีเดียวนะครับวัดรอยพระพุทธบาทภูสิงห์นะครับตั้งอยู่บนภูเขาลูกเล็กๆนะครับคุณผู้ชมครับแต่ ที่นี่นะครับร่มรื่นแล้วก็เงียบสงบไปด้วยต้นไม้แล้วก็ ภูเขานะครับแล้วก็ลานหินนะครับในบริเวณโดยรอบนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศโดยรอบๆกันนะครับคุณผู้ชมครับไปกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับและผมก็อยู่ที่รอยพระพุทธบาท ภูสิงห์นะครับคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าผมแห่งนี้นะครับนั่นก็คือ รอยพระพุทธบาทภูสิงห์นะครับคุณผู้ชมจะเห็นมี ผู้ที่ศรัทธานะครับนำดอกไม้มาแล้วก็ เอามาวางรอบๆแล้วก็มีเงินเหรียญนะครับคุณผู้ชมครับเต็มเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่ก็คือวัดรอยพระพุทธบาทภูสิงห์ตำบลโคกจาน อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณรอบๆในส่วนอื่นๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ ครับเมื่อเราได้มาที่วัดพระพุทธบาทภูสิงห์นะครับคุณผู้ชมก็ต้องมาทำบุญนะครับก็นี่ก็จะมีตู้รับบริจาคนะครับคุณผู้ชมอ่ะสาธุ โชคดีโชคดีร่ำรวยแล้วก็ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมจะมาที่มาทำบุญนะครับที่วัดพระพุทธบาทภูสิงห์แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบล โคกตาลนะครับคุณผู้ชมครับตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูที่อื่นๆกันครับ ครับคุณผู้ชมครับและผมก็ยืนอยู่บริเวณของจุดชมวิวนะครับก็ให้เว้าเล่าพี่น้องผมยืนอยู่บริเวณของจุดชมวิวของวัดพระพุทธบาทภูสิงห์นะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับ ว่าวิวข้างล่างนะครับมีต้นไม้มีภูเขามีสวนยางซึ่ง สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับป้ายจุดเช็คอินนะครับวัดรอยพระพุทธบาทภูสิงห์หรือจะเรียกวัดพระพุทธบาทภูสิงห์ก็แล้วแต่นะครับแต่ป้ายจะเขียนไว้แบบนี้นะครับวัด รอยพระพุทธบาทภูสิงห์นะครับคุณผู้ชมครับวัดแห่งนี้เงียบสงบร่มเย็นแล้วก็สวยงามจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นกันครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณของโขดหินของวัดพระพุทธบาทภูสิงห์ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับดูครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นลาน เป็นลานโขดหินนะครับที่สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับโขดหินบริเวณนี้ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นที่ของชาวบ้านที่เขาปลูกพืชไร่ต่างๆนะครับในส่วนของบริเวณนี้ครับ ก็จะเป็นลานหินนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง เป็นลานหินที่รูปทรงแปลกตาแล้วก็ สวยงามจริงๆนะครับคุณผู้ชมนี่ผมมองเห็นตรงนี้ มันคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรนะครับที่อยู่ทางจังหวัดหนองคายเลยนะครับคุณผู้ชมครับ มันจะมี ลูกค้าโทรมาเดี๋ยวขออนุญาตไม่รับนะครับคุณผู้ชม มันจะเป็นหัวคล้ายๆกับหัวสิงเหมือนที่จังหวัดหนองคายเลยนะครับบริเวณนี้ผมอยู่ไกลนะครับกล้องอาจจะไม่ถึงนะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมจะบรรยายให้คุณผู้ชมได้รับฟังนะครับว่า เหมือนกับพญานาคสองตัวนอนอยู่คู่ๆกันเลยนะครับตรงนี้มีก้อนหิน สองอันแนวเรียงนะครับผมใช้กล้องนะครับตั้งอยู่ไกลๆนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่ เงียบสงบแล้วก็บรรยากาศสวยงามแล้วก็มีรอยพระพุทธบาทให้เรากราบไหว้นะครับตามความศรัทธา ของผู้ที่จะมาเยี่ยมที่วัดแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่คือวัดพระพุทธบาทภูสิงห์ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ